สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หน้าหน้าหนังพอดแคสต์รายการคุยหนังแบบมันๆ วันนี้พบกับผมเพชรครับ
ครับ
ครับผมวันนี้มากันสองคนนะครับ เพราะว่าแจนไม่สบายนะฮะก็ขอลากันไป
ครับผม ครับ
และแน่นอนเราก็มาช้าด้วย เพราะว่าแจนไม่อยู่ <laughs> เราก็เลยมาช้าเลย
ครับผม
<laughs> ไม่มีไม่มีคนตาม
<chuckles> เออเช้ากว่าปกติเออ
ใช่ช้าก็ปกติแต่ว่ามาก็สำหรับตอนนี้นะครับ
ครับ
เราก็จะมาแนะนำหนังเรื่องหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นหนังค่อนข้างเก่า เก่าเลยแหละเออชื่อว่า
อืม
Giri Haji กิริทับ
อ่า
Haji เออถ้าเกิด
ครับผม
ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Duty ทับ Shame อะไรเงี้ยเออเขาอ่านว่า Duty and Shame หรืออะไรประมาณแบบนี้แหละ
เออ เออ เออ
อืม
ชื่อไทยอ่ะ
ชื่อไทยชื่ออะไรนะ
เลือดเลือดเกียรติยศอ่า
เออ ชื่อแบบดูแบบละครหลังข่าวอะยังไงไม่รู้อะ
เออดูแบบไม่ยังไงไม่รู้เออเออจริงอืม
<chuckles> เออ เออ อารมณ์แบบละคร Exact เมื่อก่อนอะดูดูฟังชื่อนะแล้วแบบเออแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงๆก็คือต้องต้องบอกเลยว่าผมอะเคยเห็นตัวอย่างเรื่องนี้แบบผ่านตามานานมากๆแล้วแต่ว่าไม่ได้สนใจเข้าไปดูเลยเออคือแบบ
เออ อืม
เห็นแบบผ่านๆตาแต่จำรายละเอียดอะไรไม่ได้เลยจนกระทั่งคุณมงคลก็คือเขาเป็นแฟนเพจของเราแล้วก็เป็นผู้ฟังของเรานี่แหละก็แบบ
อืมอืม อืม
แนะนำมาว่าเฮ้ยดูหนังเรื่องนี้ดิเออ
อื
ซึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยใน
ม
Rotten Tomato เนี่ยคะแนนอะไรต่างๆมันดีมากเลยนะ
อ่าอ่า
ตอนแรกผมก็ อ่ะลองดูดีกว่าก็ไม่ได้คิดอะไรแต่พอเปิดดูปุ๊บแบบเฮ้ยนี่มันหนังเรื่องที่เหมือนกับเคยดูตัวอย่างแล้วรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอืมอืมอืม
เออก็เลยมาชวนพวกคุณดูกัน อืม
อ่า
สักเล็กน้อยแล้วกันตามธรรมเนียมก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องหลักของเราในวันนี้ มีหนังในสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณไปดูอะไรมาบ้างไหม
ครับผม อ๋อผมเหรอผมดูไอ้นี่ Time to Hunt
เฮ้ยชื่อคุณคุณ
ชื่อภาษาไทยก็ถึงเวลาล่าเออ <chuckles> เป็นแปลตรงตัวปะ <laughs>
<chuckles> เออจริงว่ะ
เออไม่ได้ใช้ประโยคอะไรที่ซับซ้อนเท่าไหร่เออ
เอ้ยอันนี้มันหนังเกี่ยวแนวแนวซอมบี้ไม่สิดิสโทเปียอะไรอย่างงี้ป่ะโลกแบบ
เป็นยุคจริงๆ
ล่มสลาย
ยุคปัจจุบันแหละ
อืม
เป็นหนังไอเป็นหนังเกาหลีเออ
อืมอืม
เออตอนนั้นก็
ขอเรื่องย่อหน่อยครับ
ก็ ตอนนั้นกำลังดูแบบพวกหาหนังแบบภาคไทยดูอ่ะเผอิญมาสะดุดเรื่องนี้ก็เลยกดดูก็โอเคนะคือแบบดีเลยอ่ะ
อืม
อืมเรื่องย่อก็ประมาณว่า อ่ากลุ่มเพื่อนจริงๆมันเป็นยุคยุคของเกาหลีใต้ที่เป็นยุคที่เศรษฐกิจตกต่ำมากๆอ่ะตอนนั้นนะนะ
อืมอืม
แล้วก็กลุ่มเพื่อนเพื่อนพวกวัยรุ่นของที่ เอ่อเรียกว่าเป็นแนวแนวพวกพวกลักเล็กขโมยน้อยปล้นนั่นปล้นนี่อะไรอย่างเงี้ยพวกกลุ่มโจรนิดกระจอกอ่ะเออก็อารมณ์ว่าไปรับเพื่อนออกจากคุกเออแล้วก็ไอ้เพื่อนที่ออกจากคุกเนี่ยก็เหมือนกับว่า
อืม
อยากใช้ชีวิตแบบว่าไปฮาวายนู่นนี่นั่นอยู่กับใช้ชีวิตแบบว่าสุดท้ายของตัวเองอยู่ที่ฮาวายแบบ
อ่า อ่าอ่า อืม
อาบแดดใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ได้ฟังมาว่าไต้หวันน่ะก็มีทำเลอะไรเหมือนฮาวายก็อยากจะตั้งใจย้ายตัวเองไปอยู่ไต้หวันให้ได้เออแต่ว่าไม่มีเงินเพื่อนทั้งสองคนที่มารับตอนออกจากคุกอะนะก็
อืม
เออโอเคตัดสินใจจะร่วมกันปล้นอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าประเด็นก็คือว่าไม่อยากปล้นธนาคารแล้วเพราะว่าถ้าปล้นธนาคารเนี่ยมันจะมีเรื่องตำรวจเข้ามาตามล่ามันใช่ไหมเพราะมันไม่อยากติดคุกแล้วก็เลยเปลี่ยนจากการปล้นธนาคารเป็นการไปปล้นบ่อนแทนเพื่อที่จะเราจะได้ไม่ต้องมีหมายจับ
อืมอืม อืมอืม อืม
เอออะไรประมาณนี้นี่คือนี่คือเนื้อเรื่องย่อๆแต่ว่าผมมองแต่ว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยจะบอกว่าเป็นการคิดผิดอย่างมหันต์เพราะว่าบ่อนเนี่ยก็จะมีเอ่อการ
อืม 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 เออมันก็ต้องมีคนคุมนะ
มีคนคุมใช่ก็ยังมีใครเป็นเจ้าของระดับไหนอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นก็คือมีการตามล่ากันเกิดขึ้น
เออ อืม
อันนี้ก็สนุกมากๆก็คือมันลุ้นว่าปล้นได้ไหมอย่างที่สองคือล่าได้ไหมเออนี่คือลุ้นมากๆเออดีมากๆอืม
อืม อืม เฮ้ยน่าสนใจเรื่องนี้อ่ะ
อืมอืม
โอเคก็ดูได้ใน Netflix เนาะตอนนี้เป็นหนังเกาหลี
ครับผม
โอเคครับสำหรับ
อ่า
Time to Hunt ส่วนของผมเนี่ยเพิ่งดูหนังที่เพิ่งเข้าเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเองก็คือเรื่อง The Mortal Engine อ่า คุณคุณไหมหันตามไหมมัน
อ๋อเอ้ยหนังหนังโรงนี่
ใช่เป็นหนังโรงที่แบบเพิ่งมาเข้าใน Netflix ชื่อภาษาไทยคือสมรภูมิล่าเมืองจักรกลมรณะ
เออ อา
จริงๆผม
อ๋อ
ค่อนข้างมีความชอบในการที่แบบชื่อหนังที่แบบแปลเป็นภาษาไทยประมาณหนึ่งเหมือนกันนะมันมีความแบบ
อ่ะหรือว่า <chuckles> ชอบชอบแบบนี้ใช่ไหม
เออเออชอบแนวๆอย่างเงี้ย
หรือว่าถึงเวลาล่าไหม <laughs>
เออถึงเวลาล่า <chuckles> อ่ะเรื่องย่อดีกว่าคือหนังเรื่องเนี้ย
เออเออ
คือตอนนั้นจำได้ว่าตอนที่มันจะเข้าโรงอ่ะผม
อืมอืม
รอคอยที่จะไปดูมากแต่เกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างไม่รู้อะแล้วผมก็ลืมแล้วก็มันหายไปจากสารระบบหัวผมไปเลยอะ
อืม อืมก็เลยไม่ได้ตามใช่ไหมเออ
จนกระทั่ง ไม่ได้ตามเลยจนกระทั่งมาเห็นใน Netflix ว่าเฮ้ยนี่หนังหนังเรื่องที่อยากดูนี่หว่าเออ
เออเออ อ่า
ก็ Mortal Engine เล่าเรื่องของโลกหลังแบบเกิดเหตุการณ์สงครามทำลายล้างโลก อีกหนึ่งพันปีถัดไปอืม
อืมยุคอนาคต
ประมาณแบบเกิด ใช่เหมือนแบบเกิด Apocalypse Day ปุ๊บแล้วถัดไปอีกหนึ่งพันปี เรามนุษยชาติเนี่ยแบบต้องพยายามเอาตัวรอดจากการไล่ล่ากันเองเออเพราะว่าโลกหลังสงครามเนี่ยนะก็คือทรัพยากรต่างทรัพยากรต่างๆมันมีอย่างจำกัดแล้วอะเออแล้วความพีคก็คือโลกในยุคนั้นเนี่ยมันแบ่งเป็นเมืองขนาดเล็กๆอะแล้วเมืองเนี่ยก็เหมือนกับเป็นหุ่นยนต์อะเหมือนกับเป็นรถรถขนาดใหญ่ที่แบบไปไล่ล่าเมืองอื่นๆอะ
อืม อืม อ่าฮะ อ่า
แล้วมันจะมีเมืองเมืองหนึ่งที่เป็นเมืองนักล่าชื่อว่าลอนดอนเออ
อ๋อ อืมอืม
เออซึ่งในลอนดอนมันก็จะมีเหมือนพิพิธภัณฑ์อะไรอะอยู่ในเมืองอะแล้วก็เป็นเหมือนกับ เป็นเมืองขนาดใหญ่ที่สามารถวิ่งได้อะมันก็จะพยายามไปไล่ล่าเมืองเล็กๆอ่ะเพื่อที่จะ
อืมอืมอืม อืม
แย่งชิงทรัพยากรต่างๆของเมืองเล็กๆที่แบบก็เป็นรถคันอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยแล้วเหตุการณ์ที่เวลามันไล่ล่าอะไรสำเร็จแล้วเนี่ยมันก็จะกินเมืองซึ่งก็คือเหมือนกับลากรถอีกคันนึงอะเข้ามาในตัวของลอนดอนอ่ะเพื่อที่ว่าจะมาเหมือนกับเอาทรัพยากรเอาอะไรต่างๆออกมาเอออันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเหมือนธีมเรื่องหลักๆแต่ว่าตัวหนังจริงๆเนี่ยมันเล่าเรื่องประมาณว่าเออมันเป็นเรื่องราวของ
อืมๆ อืม
เด็กคนหนึ่งที่ต้องการจะแก้แค้นให้กับแม่ของเธออืมที่แบบถูกฆ่าตายไปตั้งแต่เด็กเออแล้วก็หนทางในการแก้แค้นเนี่ยก็คือเธอต้องการจะแก้แค้นคนที่เป็นผู้นำของเมืองลอนดอนอยู่ อืม
อืม
ก็เรื่องราวเป็นประมาณแบบนี้อืมแต่ว่าหารวมๆแล้วผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างกลวงๆนะเออแต่ว่ามันมันสนุกในเรื่องของกราฟิกการต่อสู้แอคชั่นอะไรแบบเนี้ยเออก็ดูได้แบบมันดีอะเออผมชอบไอเดียที่
อืม อ๋อ คือซี จี ซี
ใช่ใช่
อ่า
ซี จี มันอลังการผมชอบตอนที่แบบเมืองมัน
อืมอืมอืม
มันกินกันอ่ะเออ
อืมอืมอืม
แล้วแบบ มันอลังการจริงๆเรื่องนี้ก็อยากให้แนะนำให้ลองไปดูครับอืม
อืม อ่าครับผมโอเค
โอเค อ่ะเรื่องหลักของเราดีกว่าวันนี้ครับ Giri/ Haji มันก็แปลว่า duty กับ shame นั่นแหละอืมก็คือหน้าที่กับแบบ
อ่า เออเออเออ
ความละอายใจอะไรประมาณอย่างเงี้ยถามว่ารู้สึกยังไงใช่ไหม
อืมอืมอืม
ส่วนตัวผมชอบมาก
เออ
เออไม่รู้ทำไมอ่ะคือหนังมันมีความเนิบๆนะ
อ่า เออเออ
เออแต่ว่า แล้วปมอ่ะปมแม่งเยอะมากเลยอ่ะปมแม่งแบบเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
อืม
คือ
จริง
แต่ว่าผมอ่ะชอบเพราะว่าในแต่ละตอนอ่ะ มันจะสามารถคลายปมอันนึงแล้วแม่งสร้างปมอันใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราอ่ะตามไปต่อเรื่อยๆได้อะไรเงี้ย
เออ อืม
มันเป็นหนังเนิบๆอ่ะเออ
อืมอืมอืมใช่ใช่หนังเนิบ
นาน นานๆจะมีความรุนแรงโผล่ออกมาให้สะใจบ้างแต่พอมาแล้วก็เออก็สะใจจริงๆอืม
ๆเออ อืม
อ่ะแล้วคุณอ่ะรู้สึกไง
ตอนแรกที่อ่าเพื่อนอ่าเพื่อนเพื่อนที่ฟังเราใช่ไหมแนะนำเข้ามาผมก็ลองไปดูแหละแล้วก็ อ่าคือตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้เตรียมใจว่ามันจะดราม่ามากๆไงเออ
เออเออ
พอพอมันขึ้นการสืบสวนสอบสวนของระหว่างแก๊งเนี่ยผมรู้สึกว่าเชี่ยนี่แหละระดับแก๊งสเตอร์ต้องแบบ
อืม
ยิงกันโห อลหม่านอะคือแบบอย่างนั้นเลยผมคิดอย่างนั้นไงเออผมคิดอ้าวที่ไหนได้เป็นหนังแนวดราม่า
อืม อืม อืม
โดย base การเดินเรื่องของมันคืออาชญากรรมระหว่างแก๊งของยากุซ่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออ
อ่า ใช่ใช่
คือถ้าบอกว่าคนชอบดราม่าเนี่ยจะชอบมากๆเพราะว่า
อ่า
มันดราม่าไปดราม่าอื่นแล้วดราม่าเรื่องเก่ายังไม่จบเลยมันไปดราม่าเรื่องใหม่เนี่ย
เออเออคือคือเราเราจะผมจะรู้สึกว่ามันมีความประดังประเดมากๆเลยอะที่แบบ
<laughs> เออเออเออ เออ
ที่แบบเรื่องราวแม่งแบบเยอะแยะมากมายอะเข้ามาแบบ
เออ
นัวเนียเต็มไปหมดเลยอะเออ
อืม
แต่ว่าแบบสนุกมากไม่รู้นะผมรู้สึกสนุกอืม
อ่าอ่าอ่า
ตอนตอนตอนที่
เฮ้ยคือ
อ่าให้อ่าพี่ตั๊กกันเลย
คือคือคือมันไม่ได้น่าเบื่อนะแต่แบบว่าคือมันดูได้เรื่อยๆจริงๆนะคือมันมันไม่ใช่ว่าพอดูไปดูไปเฮ้ยเบื่อว่ะอยากปิดมันก็ไม่ได้มันไม่ได้แบบนั้นนะแต่คือความรู้สึกส่วนตัวของผมคือเฮ้ยมันดูได้แล้วก็บางครั้งอะเวลาดูดู ก็อยากอยากรู้ต่อว่าเฮ้ยมันเป็นไงวะอะไรเงี้ยแบบนั้นเลยนะว่า
อืมอืม
เออจะจะสืบไปถึงระดับไหนเออเรื่องราวมันจะเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยเออก็คืออยากรู้แต่มันคือหนังที่ การฉากบู๊น้อยมากๆคือต้องบอกเพื่อนๆที่ฟังเราก่อนว่าเออเป็นหนังสไตล์นั้นจริง
อ่า ใช่ใช่
หนังการเล่าเรื่องใช่ไหมแล้วก็เป็นการเล่าเรื่องดราม่าไม่ว่าจะเป็นครอบครัวนะพี่น้อง
เออเฮ้ย
ผัวเมีย
เออเออเฮ้ยเราเราลืมไปอย่างหนึ่งว่ะเราลืมเล่าเรื่องย่อเว้ยเราเราลืมเออเราละ
ใช่ไหม อะไร อ้าวเออวะ <laughs> อ่ะอ่ะ
คุยกันมาตั้งนานก็เอ้ยแม่งลืมเล่าเรื่องย่อนี่หว่าอ่ะเดี๋ยวเล่าคร่าวๆก่อนแล้วกันก็คือ Giri/ Haji เนี่ยมันเป็นหนัง
เออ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  อ่ะได้
ที่ถูกสร้างโดยช่อง บี บี ซี ของอังกฤษเออไม่ไม่ใช่หนังที่เป็น original Netflix นะ
อ๋อ
ซึ่งเขาก็ทีมเนี้ยก็เป็นทีมที่เป็นโปรดิวเซอร์ของ
อืมอืม
Chernobyl ใน เอช บี โอ ซึ่งแม่งรับประกันความหม่นแล้วก็ความความดราม่าประมาณหนึ่งอ่ะเออ
อ่า
เรื่องราวภาพใหญ่คือการเล่าเรื่องของการตามล่ายากุซ่าที่ไปหลบซ่อนตัวอยู่ในลอนดอนเพื่อกลับมา เอายากุซ่าคนนั้นนะกลับมาที่ญี่ปุ่นให้ได้ก่อนที่จะเกิดสงครามระหว่างแก๊งยากุซ่าที่ใหญ่ที่สุดในโตเกียว
อืมอืม
เอออันนี้อันนี้คือเรื่องใหญ่ๆเออแล้วก็ตัวหนังเนี่ยมันเล่าย้อนไปใน
อืม อืม
น่าจะเป็นยุคประมาณปีสองพันสิบประมาณนั้นปะ เพราะว่ามือถือยังเป็นประมาณแบบแบล็คเบอร์รี่มีปุ่มกันอยู่เลยอะ
อืมอืมอืม
เออประมาณแบบระหว่างสองพันถึงสองพันสิบอะผมไม่แน่ใจปีอืม
อ่า อ่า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 
แต่ว่าความ เรื่องเรื่องหลักๆก็คือว่ามันเป็นการเล่าเรื่องของเอ่อผู้ชายชื่อว่าเคนโซก็เป็นตำรวจสายสืบที่น่าจะเป็นมือหนึ่งของกรมตำรวจเลยอืม
อืม อืม อืมอืม
ซึ่งนอกจากเขาจะเป็นตำรวจที่เก่งแล้วเนี่ย อีกด้านหนึ่งของเขาคือเขาเป็นพี่ชายของผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นยากุซ่า ค่อนข้างเป็นยากุซ่าปลายแถวเลยแหละ
อืม
อืม
ที่ชื่อว่ายูตะ
ใช่ชื่อว่ายูตะ
อ่า
และยูตะเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยได้หายตัวอย่างลึกลับไปจากญี่ปุ่นซึ่งทุกๆคนรวมถึงเคนโซก็คิดว่าเขาคงตายไปแล้วเออแล้วอยู่ๆดีๆเนี่ยก็ดันไปปรากฏตัวอยู่ที่ลอนดอนและได้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยใน
อืม อืม อืม
คดีฆาตกรรมหลานชายของยากุซ่าตระกูลดังอืม
อืมอืมอืม
ซึ่งทำให้ยากุซ่าในโตเกียวเนี่ยมันแบบเปิดศึกสงครามทำการล้างแค้นกันแบบกระหน่ำเลยอ่ะเออ
เออ
เปิดเรื่องมาสักประมาณสิบนาทีคุณจะได้เห็นความเดือดของสงครามของยากุซ่าญี่ปุ่นที่แบบ เออ คือตอนแรกๆมาคือไม่รู้เลยว่าใครแม่งคือตัวเอกอ่ะคือแบบทุกคนแม่งตายหมดเลยอะ
<laughs> จริง
เออ
<chuckles> ยิงเละเทะ
แต่ว่าแต่ว่าตรงนั้นอ่ะมันมันมันเป็นการ set tone ให้เราให้ให้ผมอ่ะอยากดูต่อเลยนะว่าแบบเฮ้ยหนังแม่งเดาอะไรไม่ได้เลยว่ะประมาณไม่ถึงสิบนาทีอ่ะแม่งแบบ
อืม อืม
เฮ้ยกูเดาไม่ออกเลยอ่ะ กูจะดูต่อจนจบให้ได้เอออันนี้อันนี้เป็นเป็นภาพใหญ่เนาะ
อืมอืม อ่า
อ่ะอันนี้อันนี้เป็นเรื่องย่ออืมส่วนรายละเอียดต่างๆก็คือเราก็เล่า
เออ
ที่แบบไกลๆมาประมาณเมื่อกี้ละอืม
อืมอืม
อืมของพี่ตั๊กเป็นไงบ้างครับตัวหนังมันจะแบ่งเป็นสอง part เนาะเป็น part ที่อยู่ญี่ปุ่นกับอยู่ที่ลอนดอนคุณชอบบรรยากาศแบบไหนของที่ไหน
ผมรู้สึกว่าหนังในการ set tone ของตัวฝั่งยากุซ่า
อืม
สมจริงแล้วก็ขนลุกมากๆเออผมรู้สึกว่า
อืม
มันโคตร real อ่ะเออแม้คือถึงแม้มันจะเป็นทีมงานของฝรั่งถูกป่ะ
เออใช่ อืมอืมใช่ใช่
เออ แล้วก็ผมรู้สึกว่าตัวเราเราได้เห็นวัฒนธรรมของยากุซ่าเออไม่ว่าจะเป็นการชดใช้ใช่ไหม
อ่าตัดนิ้วอืม
การแบ่งอ่าใช่การแบ่งการพื้นที่การปกครองอ่าไม่ว่าการการจะไม่เข้าไปยุ่ง
อืมอืม
อ่าล่วงแบบพื้นที่ของซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะมีแบบวัฒนธรรมยากุซ่าให้เราเห็น
อ่าใช่ใช่ อ๋อแล้วก็แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเรายังได้เห็น
อืม
ในมุมเรื่องที่ว่าตำรวจก็เป็นส่วนหนึ่งของยากุซ่าด้วยเหมือนกันไม่สิต้องพูดว่า
เออจริง
ยากุซ่าเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยดูแลปกครองโตเกียวอ่ะให้อยู่ในระเบียบก็คือเหมือนกับจับมือกับ
อืม
ตำรวจในการดูแลเมืองเหมือนกันคือเขารู้กันอ่ะเออ
เออ
เพราะว่ามันมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อันนี้อันนี้เราไม่
ใช่ใช่
spoil ลึกแล้วกันเนาะเราจะไม่บอกชื่อตัวละคร
อืม
มันจะมีอยู่ part หนึ่งที่มีการพูดถึงที่ตำรวจบอกว่ายังไงก็ต้องปกป้องยากุซ่าคนนี้ให้ได้เพราะถ้ายากุซ่าคนนี้ตายไปอ่ะ
อืม
แก๊งที่เหลือมันจะมาแย่งอาณาเขตของยากุซ่าคนนี้และนั่นอาจจะทำให้โตเกียวลุกเป็นไฟอย่างแน่นอน
อืม อืม
เออ
อืมแล้วมันจะทำให้งานหยาบเลยนะงานตำรวจจะเพิ่มขึ้นไงเออ
อืม เออ ใช่มันก็จะหยาบเลยแต่ว่าจริงๆแล้วตัวหนังเนี่ยจะค่อนข้างเน้นการเล่าเรื่องไปอยู่ที่ลอนดอนเป็นหลักเนาะเออก็คือเป็นเรื่องราวของคุณเคนโตะเนี่ยพี่ชายที่ไปตามไอ้เคนโซที่ที่ต้องไปตามหายูตะอืมแต่ว่าการไปที่นั่นเนี่ยก็เหมือนกับถูกให้ไปโดยเหมือนกับว่าไปเรียนอ่ะเออไปเรียนเหมือนกับพวกไปเรียนอาชญาวิทยากับตำรวจหญิงคนหนึ่ง
เออ เออ อ่าใช่ อ่า อืม อืมอืมอืม
อืม ก็เหมือนกับไปเรียนบังหน้าแต่อีกด้านหนึ่งก็คือก็ต้องไปไล่สืบสวนสอบสวนมา
อ่า
เออแต่การไปอยู่ที่นั่นปุ๊บก็การดันกลายเป็นว่าเอ้ยเริ่มแบบชอบคอกับผู้หญิงบ้างแล้วก็เริ่มไปพบกับคนที่สามารถพาไปหาข้อมูลเป็นแหล่งข่าวเออเป็นแบบเกย์บ้างอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าหนังมันแบบหนังมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ค่อนข้างครบเลยนะมีความเป็นเอเชีย
อืม อืม อ่า อืม อืม
มีสงครามแก๊งมียากุซ่าใช่ป่ะ
เออ
เออมีสายสืบที่แบบดูแบบไม่ค่อยแสดงความรู้สึกอ่ะเออ
อืม
มีเพศที่สามใช่ป่ะเออ
เออ
มีปมครอบครัวคือ
คือ
เออมันมีมันมีครบอ่ะเออ
ต้องบอกว่า เออไม่ใช่คือผมจะบอกว่าตอนแรกอะมันมันมีเรื่องปมครอบครัวนะมีปมพี่น้องพ่อลูกผัวเมีย
อืม อืมอืม อืม
แม่สะใภ้อะไรเงี้ยลูกสาวใช่ไหมก็คือโหคือปมปมมันเยอะมากคือแบบผมแบบแทบจะไม่รู้เลยว่า
เออ
<laughs> ควรจะควรจะอินไปทางปมไหนผมว่าอันนี้ผมว่ามองเป็นจุดด้อยเหมือนกันนะว่าปมมันค่อนข้างเยอะเยอะไปหน่อยเออ
อืม อืม
ไหนจะเรื่องการเสริมเรื่องของ แอล จี บี ที เข้ามาใช่ไหมเออแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมมองว่าด้วยความที่ฝั่งยากุซ่าเขาทำมาได้ดีมากเลยว่าฝั่งแก๊งสเตอร์ของลอนดอนกลับดู
อืม
drop ลงอย่างเห็นได้ชัด
อ่าใช่ใช่อืมจริง
เออ เออเออผมรู้สึกว่าถ้าเป็นเอาอ่าผมมองว่าถ้าเป็นอเมริกันแก๊งสเตอร์อาจจะดูไอ้นี่กว่านี้นะอาจจะดูแบบเป็น ดูมีอิทธิพลมากกว่านี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่าใช่คือคือผมรู้สึกว่าตัวละครที่เป็นหัวหน้าแก๊งของทางฝั่งฝั่งลอนดอนน่ะมันมีความแบบ
อืม
มันมีความมันมีความ ตลกอ่ะเออมันมีความแบบทะเลนน่ะ
อืม เออเออเออ
ซึ่ง แต่ว่า พักแวบแรกที่ผมเห็นหัวหน้าแก๊งของทางทางลอนดอนน่ะผมรู้สึกว่า reflect ไปถึงพวก
เออเออ
Peaky Blinders อะไรแบบนี้ประมาณนึงเหมือนกันนะ
เออเฮ้ยจริงจริงผมรู้สึกงั้นเลยเออ
เออซึ่งแบบเป็นคนใส่สูทแล้วแบบเวลาอยู่อยู่ในบาร์ของตัวเองก็แบบมีความแบบถอดเสื้อกล้ามอะไรแบบก็มีความ relax อ่ะเออคือแบบเออไปดูกวนๆอ่ะเออแต่ว่า
เออ เออเออเออ
ก็แต่ว่าด้วยความกวนๆของมันอ่ะก็มีความเด็ดขาดประมาณหนึ่งเหมือนกันเออ
อืมใช่ใช่ใช่
เรียก รู้สึกว่ามันมันเป็นตัวละครที่ที่แบบ character จัด เลยอ่ะเออ
อืม
อืม
เออเฮ้ยแต่มันเท่นะแต่ยอมรับว่าแก๊งสเตอร์ของลอนดอนมันเท่จริงๆเออ
ใช่ใช่มันเท่ แต่ว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ผมขอย้อนไปนิดนึงที่คุณบอกว่ามันมีหลายปมอะรวมถึง
เออเออ อืม
แอล จี บี ที คิว อะ
อืมอืม
คือส่วนตัวผมกลับมองต่างผมรู้สึกว่าการเอา
อืม
แอล จี บี ที คิว เข้ามาในหนังเรื่องเนี้ยมัน
อืมอืมอืม
มันไม่ยัดเยียดนะคือผมรู้สึกว่าพาร์ทพาร์ทพาร์ทเนี้ยมันมีความ
อ่า
smooth ประมาณหนึ่งเหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า
เออ ไม่ว่าเอ่อโอเคเราจะมีตัว Rodney นะที่เป็น แอล จี เอ่อที่เป็นเกย์เอออันเนี้ย
อ่า
ผมรู้สึกว่าไม่ยัดเยียดรวมถึงตัวละครอีกตัวที่เราจะไม่เปิดเผยด้วยว่าเป็นใครให้คุณไปดูเอง
ใช่ อ่าอ่าอ่า
ตัวละครนั้นอ่ะผมก็เซอร์ไพรส์นะว่าเฮ้ย
อ่า
เฮ้ยมาอย่างนี้เหรออะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ
ผมกลับรู้สึกว่าเออว่ะทุกอย่างมันมันมันมีเหตุมีผลที่ทำให้ตัวละครเนี้ยเป็นแบบนี้ด้วยเออ
อืมอืม อืมเออเออแต่คือคือถ้าเป็นล็อตนี่อ่ะผมผมว่ามันเนียนมากคือคือการที่พระเอกจะมีผู้ช่วยเป็นของเป็นคนอย่างสไตล์ล็อตนี่อ่ะผมว่าแม่งโคตรเหมาะถูกป่ะ
อืม อ่าใช่ใช่
เออแต่ถ้าอีกคนหนึ่งอะผมยังมองว่ามันดูแบบเหมือนยัดเยียดไปหน่อยเออพยายามจะเออยัดเข้ามาอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ อืมอืม อ่าอ่าอ่า
ถ้าเนี่ยถ้าถ้าถ้าสไตล์ล็อตนี่ผมว่าเหมาะมากๆในการที่จะอยู่เป็นคนก้านโลกและโลดแล่นอยู่ในเหมือนกับ
อ่าอยู่ในลอนดอน
เอ่อคนโลกกลางคืนเออ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า Rodney ก็จะเป็นเหมือนกับคนที่สามารถ ตามหาแหล่งข่าวหรือว่าสามารถไปหาข้อมูลมาให้ได้เพราะว่าก็คือเป็นผู้ชายที่ขายบริการในเนาะแล้วก็แบบเออก็รู้จักคนไปทั่วลอนดอนอ่ะเออใครๆก็รู้จักอะไรเงี้ยอืมก็แบบ
อืม อืม อืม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  อืม
ดีอืมเรียกว่าน่าสนใจในการปูเรื่อง แต่ก็อย่างที่บอกเรื่องนี้ปมมันค่อนข้างเยอะแต่ส่วนตัวผมอะผมรู้สึกว่าปมมันค่อนข้างร้อยต่อต่อกันเลยก็เลยแบบไม่ค่อยนั่นมากแต่ก็
อืม ใช่
ก็เห็นด้วยอย่างพี่ตักว่าแต่บางทีก็รู้สึกว่าปมบางปมเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมึงใส่เข้ามาทำไมวะอะไรเงี้ยด้วยเหมือนกัน
เออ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 
อืม ก็หลักๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยอ่ะแบบ
อืม
bottom line เลยรู้คุณรู้สึกว่าชอบไม่ชอบหรือยังไง
อืม อืมอุ้ยคือคือถามว่า เอ่อไม่ไม่ไม่ได้ชอบขนาดนั้นแต่
อืม
แต่ชอบบางฉากชอบบางซีนมากกว่า
อ่าเออ
อย่าง อี พี สุดท้ายอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเอ่ อที่มันมีเอ่อบางอย่างอยากให้ไปดูเอาเองเออแต่ว่าคือมันจะมีฉากที่เอ่อที่แบบว่าคือแบบ
เออๆบนดาดฟ้าอา
เออบนดาดฟ้าที่คุณร้องแบบเฮ้ยอ่ะเออคือบอกผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นการถ่ายทอดที่โคตรแปลกและกล้าเล่นมากๆว่ะหรือแบบผมรู้สึกว่าพอปุดเสร็จปุ๊บฟึบแล้วมันพอพอมันไปรวมอยู่กลับมาฉากเดิมตอนก่อนจะเริ่มฉากที่เกิดขึ้นนะนะเออผมรู้สึกว่ามันคืออารมณ์ของคนคนนั้นน่ะที่ได้อธิบายมาเป็นเรื่องราวอะ
เออ อืม
เออผมว่าเออมันโอเคเอ้ยผมว่ามันเจ๋งว่ะเออถึงแม้ผมจะเฮ้ยก็เหอะเออ
เออๆ ก็อันนี้ อันนี้ผมเห็นด้วยนะ ฉากสุดท้ายมันเป็นฉากที่ผมแบบ
เออเออ เออเออ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรเงี้ย แต่ว่าแบบ
เออ จริง
แต่ว่ามันเป็นการขมวดทั้งเรื่องมาอยู่ในฉากนั้นได้อย่างน่าสนใจจริง ๆ เออ
เออ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ทำให้ผมชอบหนังเรื่องนี้มาก ๆ นอกจากองค์ประกอบต่าง ๆ ไม่ว่าจะเป็นสงครามแก๊ง หรืออะไรแบบเนี้ย ผม
อืมอืมอืม
ค่อนข้างรู้สึกชอบในเคมีของตัวละครหลาย ๆคู่
อืม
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 เช่น คุณ Kenzo กับ กับคู่หูที่เป็นคนญี่ปุ่น
อืม
เออ คนอ้วน ๆ อะไรเงี้ย คือรู้สึกว่าแบบเออมันมีความ
อืมอืมอืม
รักกันดี อะไรเงี้ย หรือว่าจะเป็น
อืม
ลูกสาวของคุณ Kenzo กับ Rodney อย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันดูแบบ ผมรู้สึกว่ามันมีเคมีอะไรบางอย่างที่เราดูแล้วแบบเรารู้สึกว่า
ดูดูเข้ากันนะเออ
เออ เออมันดูเข้ากัน อะไรแบบนี้ดี อืม
อืม
และตัวที่ชอบที่สุดก็คงจะเป็นคุณหัวหน้าแก๊งแห่งลอนดอนที่แบบ โอ้โฮ
อ๋อแอปบอทแอปบอท
<unintelligible> เออ Abbott โอ้โฮ เท่จริง ๆ เลย
เออเออเออ
เออ อืม
เออมันมันสไตล์มันกวนพูดมากมันเท่แต่แม่งเด็ดขาดเออเออเออ
เออ ในใน Peaky Blinders ชื่ออะไรนะ คนที่สไตล์คล้าย ๆ กันอะ ที่เป็นพี่ชายอะ
เออผมจำชื่อไม่ได้แต่ผมผมผมเออน่าจะเป็นคนเดียวกันป่ะหรือว่าไงไม่ใช่
เออ ๆ เนี่ยแหละ ผมไม่แน่ใจว่าเขาคือเขาคือคนเดียวกันหรือเปล่า
ไม่ใช่
แต่ว่า
เออไม่ใช่ไม่ใช่
หนวดเออ น่าจะไม่ใช่ใช่ไหม
เออไม่น่าใช่
อืม
เออเออ
ก็ประมาณนี้สำหรับเรื่อง
เออ
Giri Haji เนาะ ก็
เออ
เรา คือพอดีหนังเรื่องเนี้ยปมมันเยอะมาก แล้วเราอะอยากให้ทุกคนไปดู
ใช่ใช่
เพราะว่า
อืม
ถ้าสปอยล์ไปอะก็กลัวว่า เฮ้ย คุณไปดูแล้วคุณจะไม่สนุก เพราะว่าปมแต่ละปมอะมันมีความ เฮ้ย ด้วยเหมือนกันอะ ตอนที่เฉลยปมแล้วแบบว่า
เออ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรเงี้ย คือ
อ่า
เออ ยิ่งประมาณสอง
คือแล้ว
สองสาม อี พีสุดท้ายอะ
เออเออ
ช่วงที่มันเฉลยอะไรเยอะ ๆ อะ ผมนี่แบบเฮ้ย
เออเออเออ
แม่งเฮ้ยเยอะมากอะ เฮ้ย มึง มึงอย่างงี้เลยเหรอ อะไรเงี้ย เออ
เออจริงจริงแล้วก็ผมไม่รู้ผมคิดเองไหมนะผมว่าซีรีส์เนี้ยฉากสวยภาพสวย
เออ เออ จริง
เออแล้วก็การตัดต่อการกำกับภาพอะไรเงี้ยผมว่าคล้ายๆลิชชี่ป่ะ
เออ ใช่ไหม?
เปล่าวะเออ
เออไม่ไม่แน่ใจ
เออเออคล้าย แนวแนวนั้นเออผมว่าแนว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 นั้นการตัดภาพการการเล่นลำดับภาพอ่ะผมว่าไม่ว่าหรือหรือว่าจะมีการเรื่องของ
อืม
flashback อะไรอย่างเงี้ยผมว่าคล้ายๆนะ
อือ ๆ อือ ๆ ก็
เออ
ดีครับ
แนวแนวนั้นเออ
อืม ก็เรื่องนี้ขอแนะนำเลยครับว่า ใครสนใจ
อืม
อยากดูหนัง ที่เขาเรียกว่าดราม่าครบรสมีปมมีปมมีสงครามมีทุกอย่างที่คุณคิดว่ามันควรจะมีในหนังหนังแบบมันๆอ่ะเออมาอยู่ในเรื่องเนี้ยอืม
เออ อา
ก็แนะนำให้มาดูแต่จริงๆผมขอต่ออีกสักเล็กน้อยแล้วกันอันนี้เรารีวิวจบแล้วเนาะ
อืม
ชวนดูจบแล้ว
อืม
ถ้าดูเรื่องนี้ผมนึกถึงอีกเรื่องหนึ่งชื่อ The Outsider คุณเคยดูไหมที่ที่จาเร็ดเลโต้เล่นอ่ะเออมีใน
อา ดู
Netflix เหมือนกันเอออันนั้นก็ก็เป็นหนังยากุซ่าที่ผมก็รู้สึกชอบเหมือนกันนะแต่ว่าอันนั้นนี่คือแบบ
ดู อา ใช่ๆ
บู๊โคตรบู๊อ่ะอืมฟันกันยับเลย
อืม
อืม
อันนั้นโฟกัสที่ญี่ปุ่นโดยตรงเลยนะ
ใช่ใช่ก็เหมือนกับว่าเป็นเป็นยากูซ่าที่เป็นชาวต่างชาติอ่ะเป็นคนนอกที่เข้ามาอยู่ในวัฒนธรรมความเป็นแก๊งสเตอร์แบบยากูซ่าที่ญี่ปุ่นอืมเรื่องนี้ผมก็ค่อนข้างแนะนำอืม
เออ นะ อา เออ สนุก ๆ อันนี้ ล ส อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็สนุก เออ
อืมอืมทีนี้ผมถามดีกว่าว่าเนี่ยเรามาตอนสุดท้ายของปีเนาะก็เดี๋ยวคงได้พบกันอีกทีก็น่าจะปีหน้าเลยในปีหน้าคุณเล็งหรือเฝ้ารอหนังเรื่องไหนหรือซีรีส์เรื่องไหนเอาไว้บ้างไหม
อา ครับอืม โอ้โฮ เยอะเลย
ขอสักเรื่องสองเรื่องสิ
<chuckles> อา โอเค จัดไป ห้า เรื่อง <laughs> ก็มี
โอ้โห
Alice in Wonderland เอ๊ย <chuckles> Alice in Borderland <laughs> ซีซั่น
อิน
สอง ครับผม
อ่า
เออ แล้วก็มี Army of the Dead นะฮะเป็นหนังแนวซอมบี้
เฮ้ยอันนี้ อืม
ของ Zack Snyder เออ มาปีหน้า มาปีหน้าเออ
อ่าอืม
อ่า ก็มี Sex Education ซีซั่น สาม ผมก็รอดูอยู่
เฮ้ย มาแล้วเหรอจะมาแล้วนี่หว่า
อืม เออ มา มาปีหน้าครับผม
อ่าอืมอืม
เออ ก็รอดู Ruby อยู่กับพระเอกว่ายังไง เออ
อ่าแล้วก็ถ้าพูดถึง
<chuckles>
Sex Education ผมก็จะนึกอีกเรื่องหนึ่งก็คือ You ซีซั่นสามก็กำลังจะมาเหมือนกัน
อืม อ่า
อ่าโจเกิร์เบิร์กเจ้าพ่อ stalker ว่าเขาจะ
อ่า
ไปก่อเหตุการณ์อะไรยังไงอีกหรือเปล่าอืม
<chuckles> ก่อเรื่องราวอะไรอีกใช่ไหมเออ
เออจริงๆเมื่อกี้คุณพูดถึง Alice in Borderland ใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า อ่า อ่าอ่า
มีคนตาดีนะว่าจริงๆแล้วในซีซั่นหนึ่งเนี่ยมันมีการ
อืม
บอกคำใบ้ไว้แล้วด้วยนะว่ามันกำลังจะมีซีซั่นสองประมาณเมื่อไหร่
อ่า อ่า
อ่า อืมซึ่งก็ถ้าเกิดว่าดูแล้วเนี่ยก็จะพบว่าจะมีซีซั่นสองน่าจะประมาณวันที่ยี่สิบเก้าเดือนเจ็ดปีหน้านะครับ
อืมครับอืม
อ่าก็ มีการบอกว่าเดี๋ยวเตรียมพบกันอะไรประมาณแบบนี้อืมก็รอลุ้นดูว่าจะจริงหรือไม่จริง
ใช่ครับผม อืม หรือว่าเลื่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมหรือว่าจริงๆก็คือชาวเน็ตเนี่ยคิดกันไปเองว่า
อืม เออ
<chuckles> จริงๆแค่ป้ายโฆษณาหนึ่งเหรอวะอะไรเงี้ย
ไม่ เออ แค่ แค่ แค่นั้น <chuckles>
ของ
ก็ม
อืมี
Money Heist นะ ซีซั่นห้า อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่านี่คุณนี่เป็นแก๊ง
อ๋อ
Netflix แบบหนังหนัง top form ของ Netflix ทุกเรื่องเลยนี่หว่า
หนังตะ หนังตลาดอ่ะ
เออ
<laughs> แล้วก็ Stranger Things ซีซั่นสี่ อะไรอย่างเงี้ย ผมรอหมดอ่ะ เออ พวกเนี้ยแนวๆเนี้ย
อืม
เออ
อืมอืม
ประมาณนี้ครับ อ๋อ อีกเรื่องนึง Kingdom
เออเฮ้ย
เอ อ
Kingdom นี้ผมได้ยินว่าเขาจะพักป่ะแต่ว่ามันจะกลายเป็น spin-off ที่เป็นจวนจีฮุนเล่นอ่ะเป็นเป็นหนังเรื่องเป็นหนังของจวนจีฮุนไปอ่ะเฮ้ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช่ไหม
เอ้ย อ๋อใช่ใช่ อ๋อใช่ ใช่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 อยู่เห็นว่าเป็นอย่างนั้นเออ
เออเออ
แล้วก็อีกเรื่องที่รอเลยเรื่องสุดท้ายอะ Resident Evil เออ
เฮ้ยที่เป็นซีรีส์ใช่ไหม
เป็นอ่าเป็นอนิเมะอนิเมะเออแอนิเมชันเออ
อืม อืมอืมอืม
นะ
เออก็น่าสนใจของผมเนี่ยผมรอ
ครับ
ลูแปง เออลูแปงที่เป็นจอมโจรลูแปงแต่ว่าภาคเนี้ยมาใน
เอาเอ้ย
หน้าตาที่เป็นแบบเป็นคนดำอะจอมโจรที่แบบ
อื ม
มีความสามารถในการขโมยขโมยอะไรแบบเนี้ยเออ
อ๋อ
ก็อันนี้ไม่รอนานครับก็แปดมกราก็ได้ดูละ อืม
อ่า
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ผมรอมากเพราะว่าผมค่อนข้างค่อนข้างชอบหนังแนวแนวนี้มากก็คือเรื่องว่า Night Stalker The Hunt for a Serial Killer เป็น เป็นเรื่องเรื่องจริง
อืม
อืม
อืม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 
เอ่อ The Night Stalker เนี่ยเป็นชื่อของฆาตกรต่อเนื่องคนหนึ่งอืม
อืม
ก็เป็นคนที่ค่อนข้างโด่งดังมากๆเลยอะอืม เป็น
อืม
ฆาตกรต่อเนื่องที่เป็นชาวอเมริกันนะก็คือเป็นคนที่แบบฆ่าข่มขืนอะไรแบบเนี้ยอืมก็แบบ
อืม
ค่อนข้างแบบลือชื่อประมาณหนึ่งเลยแหละอืม
อ
เขาเคยืก่อเหตุน่าจะช่วงประมาณ
ม
ปีสองห้าสองเจ็ดถึงสองห้าสองแปดอะช่วงประมาณเวลาประมาณแบบนั้นนะเออก็
อืม
เนี่ยหนังจะมาเล่าเรื่องราวของเขา ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจุดจบของเขาอืมคือผมมาค่อนข้างชอบหนังแนวๆนี้มากที่แบบมันเป็นการเอาเรื่องจริงมาแล้วมาทำเป็นหนังอะไรเงี้ยอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเคยดูมันจะเป็นเรื่อง
อืม อ๋อ
Utah Bomber ก็เป็นเรื่องราวของมือระเบิดที่ส่ง
อ่าฮะ
กล่องจดหมายที่มีระเบิดไปตามสถานที่ต่างๆแล้วก็แบบระเบิดอาคารในอเมริกาอะไรเงี้ย
อ่าฮะ เดี๋ยวนะซีซั่นใหม่หรืออะไรเนี่ย
อันอันนี้อันนี้อันเก่า อืม
อ๋อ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 
เอออันเก่าแต่ที่ที่บอกก็คือว่าผมค่อนข้างชอบหนังแนวแบบนี้ที่แบบเนี่ย Utah Bomber หรือว่าอะไรแบบเนี้ยมันแบบ
อืม อืม
เออเราได้เห็นหลายๆมุมดีอืม ครับประมาณนี้
อืมครับผมโอเค
อืม
เฮ้ยมีมีมีอีกเรื่องหนึ่งนะที่ผมคิดว่ามันเข้าแล้วคุณต้องร้องกรี๊ดแน่ๆเออ
อะไรครับ
Love Death and Robot ซีซั่นสอง
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ย
จริง
จริงดิ
จริงจริงเออสุดยอด
มาเมื่อไหร่วะ
ปีหน้ายังไม่รู้ยังไม่รู้แต่เขาบอกว่ามาปีหน้าเออแล้วก็โอ
เฮ้ย เฮ้ย Love Death and Robot เฮ้ย
ซัก
Ozark ด้วยนี่เฮ้ยเดี๋ยวขอ Love Love Death ก่อนคือผมต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยเป็น
เอ อ เออเออ
คนที่ชอบ Love Death and Robot มากๆเออ
เออ
คือผมเขียนอวยทุกที่ที่แบบผมสามารถเขียนได้ผมชวนทุกคนแหละเออถ้าเกิดว่าใครเห็นเป็น friend ผมนะเพราะว่าผมชอบมากๆมันเป็นหนังแอนิเมชันที่แบบเรื่องสั้นที่
เออ
สะท้อนความเป็นไอทีและ dystopia อะไรต่างๆได้แบบโคตรดีเออ
เออ เออ
อ๋อผมมีอีกเรื่องนึงที่ผมคิดว่าคุณต้องอยากดูมากๆคอปป้าไข่ซีซั่นสาม
เจ๋งเจ๋ง เออ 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 <chuckles> รออยู่รออยู่
จะ จะมาศุกร์นี้ยังไม่ข้ามปีด้วย
เออ
อ่า
ใช่ใช่เออ
เออเรียกได้ว่าช่วงปีหน้าเนี่ยไป
อืม
เรามีหนังให้ดูเยอะมากที่แบบใน Netflix อืม
เออ โคตรว้าวเออ
ก็ เออหลายๆเรื่องนี้แบบ เออรอคอยอ่ะหลายๆเรื่องคือลืมไปแล้วไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีอะไรเงี้ย อืม
อืม
อ่า ก็ อย่างนี้ก็ต้องถามครับว่าแต่ละคนมีหนังเรื่องอะไรที่รอคอยกันบ้างก็แวะมาพูดคุยหรือว่าคอมเมนต์ให้พวกเราไปติดตามหนังเรื่องนั้นๆกันได้นะครับเพราะว่าเชื่อเลยว่ามีหนังอีกหลายเรื่องที่เราไม่รู้ว่าว่ามันเจ๋งอ่ะเอออย่าง
ครับผม อืม
Giri/ Haji อ่ะเอาจริงๆก็แบบอยู่นอกสายตาเราไปเลยอ่ะเออ แต่ว่าแบบเออพอได้
ใช่ใช่ ภาพภาพสวยมากอืม
อืมใช่พอคุณมงคลแนะนำมาเนี่ยผมนี่แบบ
อืม
ขอบคุณมากๆเลยครับโห
อืม
ขึ้น list หนังที่ผมชอบอันดับต้นๆของปีนี้เลยอืม
อืมครับ
ครับผมก็วันนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามก็เจอกันอีกทีน่าจะปีหน้าเลยนะครับก็
อ่าครับผม
ขอแย้มมาเล็กน้อยว่าปีหน้าช่องนาหน้าหนังไม่ใช่ดิช่องน้าพอดแคสต์เรากำลังจะมีรายการใหม่ๆมาให้คุณติดตามกันนะครับก็ยังไงรอติดตามกันได้นะฮะอันนี้บอกเป็นที่แรกเพราะว่าเป็นรายการเดียวที่จัดอยู่รายการอื่นไม่จัด
อืม ครับ ครับ <laughs> กลับมากำลังกลับมาอ่าอ่าครับ
กำลังจะกลับมามีรายการใหม่ๆหลายรายการที่กำลังจะมาก็รอติดตามกันได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะหน้าหนังพอดแคสต์ขอบคุณสำหรับการติดตามก็เราเจอกันใหม่ใน
ครับ
อี พี หน้าและปีหน้าสำหรับตอนนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ